กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คือช่องทรงเดชคนหล่อคนเดิมเช่นเคยแล้วนะครับวันนี้วันนี้นะไม่ได้มาแจก trick นะครับ วันนี้จะมาสอนทำไฟล์ Boot Windows ด้วย USB ในโปรแกรม Rufus นั่นเองครับ มีน้องๆหนูๆขอมาที่ก็จัดให้นะครับ ไปไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไปดูคลิปกันเลย โอเคครับทุกคนเรามาดูขั้นตอนแรกคือการโหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่า Rufus นั่นเองนะครับอ่ากดเข้าไปใน Google Chrome นะครับอย่างแรกปุ๊บอ่าพิมพ์ในช่องค้นหาว่า Rufus นะครับอ่า R U นี่ R U F U S นะครับ F U S Enter ไปครับปุ๊บนี่เลยครับลิงก์แรกเลยครับนี่นี่ลิงก์แรกนะครับกดเข้าไปเลยว่าอ่านะครับนี่หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้ครับเลื่อนลงมาปุ๊บแล้วทุกคนมาดูตรงนี้ครับนี่ Rufus สามจุดสองหนึ่งครับกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับปึ๊บอ่าพอโหลดพอโหลดเสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้ครับปึ๊บรอแป๊บนึงแล้วก็กด yes ไปเลยนะครับอ่าแล้วก็จะได้หน้านี้มานะครับ แล้วทุกคนนะครับเอา flash drive เนี่ยของเราเนี่ยเสียบเข้าไปในอ่า ซี พี ยู ของเรานะครับปึ๊บก็จะเด้งไฟล์แล้วนะครับอ่าแล้วทุกคนมาเลือก USB ที่เราจะลงนะครับของผมนี่ของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ อันแรกที่เสียบเข้าไปเมื่อกี้นะครับปึ๊บอ่าแล้วขั้นตอนที่สองนะครับ คือการเลือกไฟล์ Windows นะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับนี่กดไปปุ๊บแล้วเลือกหาไฟล์ Windows ที่ทุกคนโหลดมานะครับ ของผมจะอยู่ใน flash drive กันหนึ่งครับ นี่ตัวนี้นี่ครับนี่ของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ กดปุ๊บอ่าจะขึ้นแบบนี้นะครับ กด Open ตรงนี้ปุ๊บอ่าแล้วทุกคนมาสังเกตตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น เอ็ม บี อาร์ นะครับปุ๊บนี่นะครับ ก็เช็คปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมแนะนำให้เป็น เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ ให้เลือกเป็น เอ็น ที เอฟ เอส ตอนแรกเออตัวนี้แหละครับถูกแล้วแหละพูดพูดผิดนะครับอ่าแล้วทุกคนมากดตรงที่ start นะครับปุ๊บแล้วกดโอเค อันนี้ไม่ต้องติ๊กอะไรครับ กดโอเคไปเลยปุ๊บแล้วกดโอเคครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บอ่าแล้วก็รอไปเรื่อยๆครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้มันก็ทำการโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ กด close ออกเลยนะครับปึ๊บอ่าแค่นี้ก็เป็นขั้นตอนเสร็จสิ้นครับอ่าเรามาเช็คดูว่ามันขึ้นไหมนะครับ กดมาที่ไฟล์ Explorer นะครับปึ๊บ อ่าเรามาดูนะครับ นี่ ถ้ามีไฟล์แบบนี้ขึ้นปุ๊บ แสดงว่าใช้งานได้ครับอ่านะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้เรื่อยมานะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย